วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพาเรากันนิดหนึ่งเห็นไหมเห็นโอ่งไหม นี่เลยแล้วก็ท่อ รู้กันแล้วแค่เห็นชื่อคลิปก็รู้กันแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนี้เราจะเอาโอ่งนะครับมาเป็นปลายท่อ X-Max กันดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเสียงจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเสียงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอันนี้ก่อนนะทุกคนเออเรามาฟังเสียงแบบขนาดเล็กกันก่อนเราจะมีขนาดเล็กแล้วก็นี่เลยขนาดใหญ่นี่เห็นไหมดูรูดิ โอ้โหคนละไซส์กันเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงตัวเล็กก่อนด้วยเสียงตัวเล็กจะเป็นยังไงว่าแบบมาใส่เป็นปลายท่อ X-Max พอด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 ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเจาะรูแล้วก็ ถอดท่อ X-Max ถอดท่อตัวเดิมออกก่อนนะครับ one two three โอ้ กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ยู วาย พาลองนะครับช่วงนี้ ยู วาย พาลองหายหายไปนานเนาะตะก้องเนาะ
หายไปนานมาก
เออหายไปนานมากเลยเดี๋ยววันนี้เราต้อนรับน้องใหม่กันนิดนึงนะครับนี่น้องยักษ์แดงของเรานะครับนี่ X-Max ของเรานะครับที่ผมซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้พาลองอะไรเลยนะเออถามว่ารถใหม่พี่ไม่เห็นพาลองอะไรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้เลยนะเดี๋ยวน้องยักษ์แดงนะครับนี่เราได้ชื่อกันแล้วนะครับชื่อน้องยักษ์แดงของเราเองนะครับได้ให้ทุกคนได้เห็นหน้าตากันก่อนเห็นไหมที่ชื่อยักษ์แดงก็คือมันเหมือนมันใหญ่ไงมันยักษ์ไงเออก็เลยให้มันชื่อยักษ์แดงนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพาเรากันนิดหนึ่งเห็นไหมเห็นโอ่งไหม นี่เลยแล้วก็ท่อ รู้กันแล้วแค่เห็นชื่อคลิปก็รู้กันแล้วเห็นไหมเดี๋ยวนี้เราจะเอาโอ่งนะครับมาเป็นปลายท่อ X-Max กันดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเสียงจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันเป็นรถออโต้กันด้วยนะครับทุกคนอ่าโอเคมาเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนมาพาลองกันเลยนะครับเราจะเอาท่อโอ่งมาเป็นปลายท่อ X-Max นะครับนี่เลย X-Max น้องยักษ์แดงของเรานะครับถามว่าเฮ้ยเอามาเป็นปลายท่อพี่เคยทำไปแล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นรถออโต้นะครับเสียงเกียร์มันก็ต่างนะครับเสียงออโต้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาพาลองกันเลยและก็ท่อ นี่เลยอาคา แล้วผมจะถอดปลายถอดปลายออกแล้วเราก็จะเสียบเสียบโอ่งนะครับเข้าไป ช่วงตูดมันแล้วเรามาฟังเสียงกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอันนี้ก่อนนะทุกคนเออเรามาฟังเสียงแบบขนาดเล็กกันก่อนเราจะมีขนาดเล็กแล้วก็นี่เลยขนาดใหญ่นี่เห็นไหมดูรูดิ โอ้โหคนละไซส์กันเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงตัวเล็กก่อนด้วยเสียงตัวเล็กจะเป็นยังไงว่าแบบมาใส่เป็นปลายท่อ X-Max พอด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 ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเจาะรูแล้วก็ ถอดท่อ X-Max ถอดท่อตัวเดิมออกก่อนนะครับ ก็เตรียมกุญแจมาเรียบร้อยแล้วต่อโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะถอดท่อ X-Max กันเลยนะครับนี่เลยท่อตัวนี้บอกเลยโคตรหนักเลยนะเอ้ยได้ประมาณ หก เจ็ด แปดกิโลได้อยู่นะโคตรหนักจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะถอดตรงคอออกก่อนนะครับนี่โดยใช้เบอร์สิบสองเห็นไหม นี่ง่ายๆเลยนะครับ ถอดเหมือนรถของเล่นอ่ะเออ
เหมือนรถบ้านอะ
เนาะ เออเหมือนรถบ้านเลย อ๋อรถไหนที่มาอยู่กับผมก็เหมือนแบบเหมือนรถแบบของเล่นไปเลยนะเออแต่โหแน่นเปี้ยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ถอดน็อตคอท่อออกเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เหลือแค่น็อตปลายนะ บอกเลย มันโคตรแน่นเลยนะ ท่อตัวนี้แน่นไม่พอโอ้ไม่ใช่น็อตตัวนี้แน่นไม่พอท่อหนักด้วย เดี๋ยวผมก็ต้องค่อยๆถอดค่อยๆคลายกันนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่า ถอดท่อเดิมออกเสร็จเรียบร้อยโอ้โหโคตรโก้เลยว่ะ ไป เดี๋ยวท่อเดิมเก็บก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ปลายอาคาดูแล้วก็ใส่ปลายท่ออก
โยนเลยโยนเลย
ไปเดี๋ยวเราใส่กันก่อนเดี๋ยวรอว่าตอนที่เราใส่คอท่อเสร็จกันเลยนะครับไป โอเคตอนนี้เราก็ใส่คอท่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใส่กับแจกันดูก่อนเฮ้ยแจกันขนาดเล็กเราฟังเสียงกับแจกันขนาดเล็กดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ทรงกันอยู่ประมาณนี้ เอ้ย
เฮ้ย สวยว่ะ
เอ้ยเอ้ยทรงอย่างเท่เลยล่ะนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมก็จะเจาะรูให้มันขนาดเท่ากับปลายปลายท่อก่อนนะครับทุกคนปลายคอท่อเออพูดผิดปลายคอท่อนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยผมไม่ได้มาถ่ายคลิปตรงนี้นานนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่หรือคนที่เข้ามาดูแล้วก็นะครับบริเวณตรงนี้ไม่มีรถผ่านนะครับไม่ใช่ไม่ฉะนั้นผมไม่กล้ามาถ่ายตรงนี้นะครับเพราะว่า โอ้เป็นชั่วโมงแล้วนะตากล้อง
นานๆทีจะมา
เออนานๆทีนะครับก็ดูบริเวณมีแต่ทุ่งนานะครับเห็นไหมไม่มีเสียงบริเวณรบกวนใครนะครับดูรถรอบข้างครับดูรถรอบข้างหน่อย นะแล้วก็มีเถียงนาฝั่งนี้เห็นไหมก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีหมู่บ้านเราไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเดือดร้อนใครนะครับแล้วก็เรามาใส่ตรงนี้ก็ไม่มีรถผ่านอยู่แล้วดูขนาดเรานั่งอย่างนี้เห็นรถผ่านไหมทุกคนว่า ไม่มี
ไอ้ก่อนหน้านี้ก็ก็มีนะไอ้ไอ้ช่วงมาจอดใหม่ๆคันเดียวหลังจากนั้นก็ไม่มีเลย
เออ เออเนาะผมก็เลยมาถ่ายตรงนี้นะครับเห็นไหม เอฟ ซี อะไรก็มาเขียนโอ้โหแบบอัญญะเต็มไปหมดเลยอะเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเจาะรูตรงนี้กันเลยนะครับนี่ให้มันขนาดเท่ากับคอท่อ X-Max นะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยโอ้โหดูดิแจกันแม่งอย่างเอาเลยว่ะไปเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันว่า แจกันขนาดเล็กเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวลองลอง test ลอง test ฟังเสียงให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันนิดนึง เชดอมันโคตรโกงเลยว่ะเฮ้ยขี่ไปออกทริปนี่สาวกรี๊ดเลยนะมีแบบขี่ไปใครก็มองอ่ะท่อเฮ้ย ไอ้น้องท่อทำจากร้านไหนพี่นี่เลยติดตั้งได้เลยพี่ไปเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับทุกคน หวาน two three โอ้ โอ้ โคตรดัง โอ้ยสุดจริงว่ะไปเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมไม่รู้ว่ารถผมจะเสียอะไรหรือเปล่านะครับแต่เพื่อคนดูทุกคนนะผมก็พาลองได้หมดนะครับ
ดังชิบหายเลยแม่งใจสั่นเลย
<laughs> โคตรดังเลยเนาะอูแบบสะเทือนอะสะเทือนน้ำสะเทือนบกไปเดี๋ยวเรา test ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับทุกคลิปผมลงทุนนะครับทุกคนพาลองเนี่ยแบบโคตรลงทุนเลยนะผมไม่รู้ว่า X-Max ผมจะเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่ก็รักคนดูทุกคนนะครับไปเดี๋ยวเรา test ให้คนดูฟัง โอ้ my god โอ้มันโคตรดังเลยอ่ะ วันโชว์ โอ้ โคตรดัง โอ้ my god ห้องเทหลีดังสุดยอดอีหลีโอ้โหเสียงขึ้นสิแตกโลกอะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่โอ่งใหญ่กันเลยเจอกันเฮ้ยเสียงได้ว่ะ เจอกันเสียงได้นะเดี๋ยวเรามาลองฟังเปรียบเทียบกันกับเสียงโอ่งนะครับนี่โอ่งก็อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยว ต่อไปเรามาฟังเสียงโอ่งกันว่ามันจะเป็นจังไงนะครับไป เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับไปท่อโอ่งเดี๋ยวถอดแจกันออกก่อนเมื่อกี้เสียงอย่างเอาเลยเพียงบิดปิดพอ หรือถ้าไล่เม็ดมาหน่อยเนาะแบบออกตัวแบบโพดไปเลยก็น่าจะมันดีนะครับไปเดี๋ยวเรามาใส่ปลายท่อโอ่งกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราใส่ท่อโอ่งกันอยู่นะบอกเลยว่างานนี้โคตรหนัก ไม่หนักโอ่งนะไม่ใช่อะไร
นี่นี่หนักนี่คนหนักนี่
ตอนนี้ให้ตากล้องจับไว้นะครับแล้วก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายนะครับเดี๋ยวตัวนี้ติดตั้งก่อนนะ บอกเลยว่าเราอยากเก็บรายละเอียดให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราติดตั้งเนี่ยมันโคตรเหนื่อยแค่ไหนนะครับ วงการ X-Max ต้องสะเทือนหรือเปล่าแบบนี้นะครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าปลายท่อโอ่งมันจะเป็นจังไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์ไม่ได้ตังค์นะครับทุกคนได้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอ่งตัวนี้หนักประมาณกี่โลวะตะกล้องวะ สิบโลได้ไหมเกินไหม
ไม่ถึงประมาณสิบห้าสิบหกโลเอง
ไม่ถึงเนาะ โอ้ย ประมาณสิบห้าสิบหกโลนะครับทุกคนดู แต่ตัวนี้เรามัดกันก่อนครับผมใช้ยางในก่อนนะครับเพราะว่า
เกิน
เกินอ่ะ
เออเกิน
ตกใจเหมือนกลัวแต่เฮ้ยอย่าง เอาจริงๆนะครับเราแบบสวมแล้วก็สตาร์ทก็ได้นะครับแต่ว่าเออเดี๋ยวมันจะไม่สุดไงเราต้องมัดแล้วก็ขี่ให้คนดูได้ดูกันเลยนะครับ ถ้าแบบว่าเราสวมแล้วก็สตาร์ทแบบมันเชยกันไปใครก็ทำได้ใช่ป่ะแต่อันนี้เราแบบมัดแล้วก็ขี่ให้คนดูได้ดูเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
ขี่ด้วยเหรอ
ชีดคนดู ไหนจับกล้องก่อน ครับ เออโอเคตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่เลยปลายท่อโอ่ง X-Max ใส่ปลายท่อโอ่ง เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะเมื่อกี้ก็ใส่ใจกันไปเรียบร้อยแล้ว ดูใจกันโอ้โหสุดจริงของแท้ เดี๋ยวต่อไปเรามาฟังเสียงปลายท่อโอ่งกันเลยมันจะลั่นแค่ไหนวะมันจะพอดบอกเลยว่า X-Max ลูกเดิมลูกเจ็ดสิบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเอ่อน้องๆอาจบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ X-Max ลูกเดิมเป็นลูกเจ็ดสิบนะครับแต่ตอนนี้ผมเก็บเชือกควายตัวนี้ก่อนนะครับ เก็บเชือกควายอันนี้ก่อนเพราะว่ามันยาวเกินไป
ลายมังกรเนี่ย
เอ้ยลายมังกรด้วยปลายท่อ
โอ่งมังกรครับ
นี่แหละท่อโอ่งราชบุรีเขามีแต่ท่อท่ออะไรวะอะไรราชบุรีนี่แหละ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เก็บเชือกควายแล้วก็ได้เทสให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวรอว่าตอนที่เก็บเชือกควายเสร็จกันก่อนนะครับไป โอเคไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยว่ามันจะเป็นจะไดแล้วทุกคน
ดังนะ
โอ้ พี่บึ้มโคตรใหญ่เลยอะ เอากลัวกลัวกลัว
สุดแล้ว
หลุดแล้วอ่ะ
ท่อมันเป่าไงมันแรงมันแรง
เออท่อมันเป่า หลุดแล้วนะครับโอเคนะครับเสียงปลายท่อโอ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็พาลองทั่วทิศทั่วแดนนะครับเออน้องเราน้องใหม่เราก็ต้องต้อนรับกันนิดนึงนะว่าครับว่าถ้าเราเอาท่อโอ่งทำมาใส่กับ X-Max เซนจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าคลิปนั้นเราเคยถ่ายนะครับแต่คลิปนั้นมันเป็นรถเกียร์ไงแต่นี่เป็นรถออโต้แล้วก็เป็นรถใหญ่ด้วย X-Max เลยเราเล่นรถใหญ่กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ผมก็ลองลองไปพาลองไปทั่วนะครับทุกคน ผมก็รักคนดูทุกคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูว่าเออถ้าเราไปท่อโอ่งมาใส่กับรถ X-Max รถใหญ่ขนาดนี้นะครับเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เมื่อกี้มันก็หลุดแล้วเพราะว่าเราขี่มันก็โดนลมด้วยไงเออ ก็จะประมาณนั้นนะครับทุกคนสุดแค่นี้ก็สุดแล้ว บางคนเขาแบบสวมเฉยๆแล้วก็สตาร์ทแบบบึ้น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  ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ก็เราแต่ก่อนอะ
<laughs> นะก็จะประมาณนั้นแต่เราแบบมัดเลยมัดแล้วก็ขี่ให้คนดูได้ดูเลยเสียงก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ผมก็พาลองทั่วทิศทั่วแดนนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่อยากให้พาลองคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้กันได้ด้วยนะครับ